สวัสดีครับ มา มาครับ พบพ้อกันคือเก่าครับ บ่าวมอสกกตาลครับ วันนี้มีปูม้าครับ กินกันครับ แซ่บๆ กัน หอยแครงครับ เนี่ย ครับ ใครสนใจ นี่ อยากกินแซ่บๆ แนวแซ่บๆ จังซี้ครับ ไปสั่งกันที่ Shopee Food นะครับ แล้วก็ GrabFood นะครับ ลืมบอกไป ร้านส้มตำสองผัวเมียนะครับ เนี่ย อร่อยเลย คักหลาย